สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ครับ วันออกพรรษาครับ ไปดูที่ว่ามีอะไรบ้างครับข้างนอกวันออกพรรษา เดินข้างนอกออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันอาทิตย์จิตแจ่มใสครับ วันนี้ไปหาซื้อ อะไรมาทำข้าวกันดีครับวันนี้ แม่ค้าก็มีเยอะกันวันนี้ครับ วันอาทิตย์ก็มีพระให้ใส่บาตรอยู่นะครับวันออกพรรษาก็มีพระอยู่ครับ โชคดีมากครับ คือ คนรอใส่บาตรเยอะเหมือนกันครับวันนี้ บรรยากาศวันหยุดครับ สบายสบายโล่งๆ วันออกพรรษา วันนี้ไม่มีกุญแจนะครับ ใส่บาตรอย่างเดียวก็พอ วันอาทิตย์มีโอกาสได้ออกกำลังกาย วันนี้แม่ค้าก็เยอะกัน ยายขายของนอนขายขนม 15 บาท วันนี้ก็มาเอาไก่ย่างตับย่าง ใส่บาตรครับ หมูปิ้งก็มีครับ เอาข้าวเหนียว2ห่อพอ ข้าวเหนียวไก่ย่างใส่บาตร ร้านอาหารหมู่บ้านครับ มาอุดหนุนป้าเหมือนกันครับป้าก็ขาย
น้ำขวดหนึ่ง ไอ้ขนมอะไรครับ
หลายอย่างกันนะป้า
หน้าปลาหน้าสังขยา
ขน
เอาอันนี้ห่อหนึ่ง
มใส่บาตรครับ ก็น้ำด้วย
ใส่ถุงเลย
นะครับ ยืนรอใส่บาตรครับชมผลไม้แปลกๆนี่ครับของใส่บาตรเล็กๆน้อยๆทำบุญวันนี้จิตแจ่มใสครับ นะครับ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วครับ เดินมาซื้อของ ว่า หาอะไรไปทำกับข้าวดีครับวันนี้ ชมดอกไม้ริมทางไปด้วยครับ ว่ามีอะไรขายไหมครับวันนี้อยากได้ซี่โครงหมูทอด เอามะละกอไปตำป่าด้วย ผักเยอะแยะสวยงามมากครับวันนี้ มีผักมีอะไรครับ นี่แม่ค้าขายตอนเช้าครับ ขายตอนเช้าถึง 10 โมงครับ มาทุกวันอาทิตย์ครับแม่ค้า ของถูก อร่อยสดครับ วันนี้เอามะขามเปียกไปใส่ต้มปลาด้วยครับ จะมีไหม หาแม่ค้าอยู่ ของเยอะแยะเลยครับ ของ ได้ของแล้ว ไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับ ได้ซื้อของแล้วก็ไปทำกับข้าวครับ วันนี้มีเมนูหลายอย่างที่ต้องทำครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนเช้าสิ่งที่ต้องทำคือนึ่งข้าวครับ นึ่งข้าวแล้วก็มีอาหาร นั่นคือขาดไม่ได้คือต้มปลาครับ ผักก็มีมะเขือเทศ ต้นหอมครับ เตรียมพร้อมกับข้าวของพ่อกับข้าวของลูก ต้มปลาน้ำเดือดปุดๆครับ เมนูเช้านะครับ แล้วก็มีเมนูอีกเมนูนะครับ ทอดซี่โครงหมูครับ ทอดซี่โครงหมูกระเทียม หมักไว้ครับ หมักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ หมักไว้ด้วย
อยู่ไสล่ะ อีเพียเอากันเลย
เกลือ พริกไทย แล้วก็นี่ครับ อาหารพ่อ ต้มปลา ขาดไม่ได้คือต้มปลา ของชอบครับ เรามาทอดกันดีกว่าครับ ทอดซี่โครงหมู ไฟอ่อนๆครับ ไฟแรงไม่ได้ มันไหม้ก่อนครับ ค่อยๆทอดใจเย็นๆครับ ทอดซี่โครงหมู เอามากินกับส้มตำครับ ส้มตำป่าครับวันนี้ สวยงามครับ ทอดใจเย็นๆครับ ซื้อมาประมาณ 2 โลครับ ทอดจนกินเช้า กินเที่ยง กินเย็นเลยครับ ทอดซี่โครงหมู วันนี้ไม่ราดซอสครับ ทอดธรรมดาธรรมดา ไม่ราดซอส ราดน้ำจิ้มครับ กินแบบดั้งเดิม ทอดแบบดั้งเดิม เมนูวันหยุดวันออกพรรษา 29 ตุลาคม 2566 ครับ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดใจเย็นครับ ทอดซี่โครงหมู กลิ่นหอมมากครับ หอมครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ ทอดซี่โครงหมู เสร็จเรียบร้อยครับ น่ากินไหมครับ สวยงามครับ ทอดซี่โครงหมู เมนูเด็ดตัวนี้ แล้วก็ยังมีเมนูอีกนะ ตำป่าครับ ตำป่าใส่ไส้กรอก แล้วก็ใส่ผักต้นหอมหน่อไม้ครับ ตำป่า ซี่โครงที่เหลือก็เอามาปิ้งครับ วันนี้มีสองสูตรครับ ทั้งปิ้งทั้งทอดครับ การปิ้งการทอดก็ต้องใจเย็นๆครับ อร่อยครับ เมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ มากินกันเลยครับ วันนี้เมนูวันหยุดอร่อยๆครับ กลิ่นหอมครับ แล้วก็มีวันนี้มีโรงทานนะครับ วันออกพรรษามีโรงทานนะครับ มาชมบรรยากาศโรงทานนะครับวันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ คนมีน้ำใจทำทานครับ เราก็ช่วยมาอุดหนุนครับ กลิ่นหอมเหมือนกันครับ ลูกชิ้นปลา นิ่มอะไรครับ